ปัจจุบันนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังประสบปัญหาข้อเสื่อมที่เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือเกิดจากการใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆจนทำให้เกิดการเสียดสีของข้อกระดูกในร่างกายที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเสื่อมก่อนวัยอันควรและจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงมีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายถึงสามเท่า แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเพื่อให้ผู้ที่เคยใช้งานวิจัยแอปโก้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังจากที่ได้รับงานวิจัยของแอปโก้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาโดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและตอบรับเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน เรามาชมภาพบรรยากาศและกิจกรรมในวันนั้นกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยโดย bim100 ครับรายการที่เราปรารถนาอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีทั้งความสุขและความสวยครับความสวยในที่นี้อาจจะหมายถึงการมีบุคลิกภาพที่ดีทั้งในคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีก็ได้นะครับเราหวังใจว่าเราจะนำเอาเรื่องของการรักษาภูมิคุ้มกันที่อยู่ในระดับที่สมดุลจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่มาและประสบการณ์ของผู้ที่ได้สัมผัสแล้วเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แอปโก้ได้มีงานวิจัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อและเข่าเสื่อม และได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีตลอดมา ทำให้งานวิจัยของแอปโก้ได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเป็นครั้งที่สอง และยังมีกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเช่นเคยในครั้งนี้ได้เชิญผู้ที่เคยใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อและเข่าเสื่อม จนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวน เจ็ด ท่าน เพื่อร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ อาจารย์สมจิตเกษรบัว ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและรองช้ำ อายุ หกสิบสอง ปี ตั้งแต่ต้นปี ห้าเจ็ด หัวเข่าเริ่มมีเสียงลั่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก หัวเข่าขวาบวมขึ้นมา รู้สึกปวดและตึง นั่งงอขาไม่ได้ ต้องนั่งเก้าอี้ใส่กางเกง นั่งซักผ้าเหยียดขา งอขามากจะปวดเข่า ถ้ายืนทำกับข้าวสักสิบนาที จะตึงและปวดที่หัวเข่า เป็นรองช้ำ มีอาการเจ็บที่ส้นเท้าซ้าย ทำให้เวลาเดินหรือยืนนานๆ ปวดที่ส้นเท้าซ้ายมาก จนต้องเดินเขย่ง เริ่มใช้งานวิจัยแอปโก้แล้ว หัวเข่าดีขึ้น รู้สึกตึงน้อยลง ปวดน้อยลง และไม่บวม กลับมานั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ กลับมายืนใส่กางเกง ยืนทำกับข้าว และนั่งซักผ้างอขาได้ตามปกติ เรื่องรองช้ำดีขึ้น ใส่รองเท้าเดินได้ ไม่ปวด ปัจจุบันไม่มีอาการรองช้ำเหลือแล้ว ส่วนหัวเข่ายิ่งดีขึ้นมาก ยืนทำกับข้าวนานๆได้เป็นชั่วโมง สามารถใส่รองเท้าส้นสูงเดินออกจากงานได้ และนั่งวิปัสสนาได้นานถึงหนึ่งชั่วโมง คุณเยาวภาเหลียงน้อย ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ หกสิบสาม ปี เป็นไม่ต่ำกว่า ห้า ปี เข่าข้างขวาบวมโตขึ้นมาใหญ่มาก ผลตรวจเป็นข้อเข่าเสื่อม หัวเข่าบวมจนเดินไม่ได้ ไปทำงานต้องนั่งรถเข็น เดินไม่ถนัด เดินแล้วเจ็บ งอขาแล้วปวด เวลาเดินขึ้นบันไดต้องจับราว ค่อยๆเดินขึ้นเดินลง ถ้านั่งรถนานๆ รู้สึกเหมือนหัวเข่าติด นั่งลงกับพื้นไม่ได้ เก้าอี้ซักผ้าก็นั่งลงไม่ได้ ถ้าฝืนนั่งจะปวดและลุกไม่ขึ้น ช่วงปี ห้าสอง ได้รู้จักงานวิจัยของแอปโก้ เมื่อใช้แล้วรู้สึกดีขึ้นจนชอบใจ หลังจากนั้นเดินไปไหนมาไหนไม่เจ็บ ขึ้นลงบันไดไม่มีปัญหาเหมือนไม่เคยเจ็บเข่ามาก่อน นั่งลงกับพื้นและคุกเข่าได้สบาย ทุกวันนี้เข้าปีที่หก กระโดดจ้ำสูงๆได้ เดินออกกำลังกายได้วันละ สองถึงสาม กิโลเมตร กลับมาวิ่งได้และรอดพ้นจากการผ่าตัดหัวเข่า อาจารย์วิภาเกตศักดิ์ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ หกสิบเจ็ด ปี สี่ถึงห้า ปีก่อน ปวดเข่าทั้งสองข้าง ปวดลึกลงไปข้างในหัวเข่า บวมและร้อนเผาๆ ใต้ข้อพับบวมเป็นถุงน้ำขนาดเท่าไข่เป็ด เคยเจาะน้ำออกสองครั้ง ก็ยังคงกลับมาบวมใหม่ ก้าวขึ้นรถลงรถ และงอเข่าพับเข่าลำบากมาก ลงพับเพียบไม่ได้ เวลาลุกขึ้นยืน ต้องมีคนช่วยดึง ตอนขยับแข้งขยับขา หรือบีบนวดข้อเข่า จะมีเสียงลั่น กระดูกดังกึกกัก จนกระทั่งลูกสาวได้แนะนำงานวิจัยแอปโก้ เริ่มรู้สึกว่าข้อเข่าดีขึ้นบ้าง ปวดและบวมน้อยลง ต่อมาข้อเข่าดีขึ้น ไม่ปวดไม่บวม พับงอเข่าได้ ก้อนที่ใต้ข้อพับเล็กลง ก้าวขึ้นลงรถสบาย นั่งพับเพียบได้บ้าง ลุกขึ้นยืนจากการนั่งพื้นด้วยตัวเอง จนถึงปัจจุบันนี้ สาม ปีแล้ว ไม่ปวดหัวเข่า ไม่ปวดกระดูก และไม่บวม นั่งไขว่ห้างได้ อาจารย์สัมพันธ์ สาลีผลิน ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม และหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อายุ หกสิบสอง ปี ต้นปี ห้าเจ็ด มีอาการปวดหัวเข่ามาก เดินไม่สะดวก ต้องเดินขึ้นลงบันไดทีละขั้นทีละขั้นแบบก้าวชิดก้าว หรือต้องจับโหนราวบันได ผลตรวจเอ็กซเรย์ระบุว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมข้างซ้าย เสื่อมมากกว่าข้างขวา แต่หัวเข่าขวากลับปวดแบบเสียวๆมากกว่าข้างซ้าย หมอจึงตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ผลปรากฏว่าเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทร่วมด้วย ทำกายภาพบำบัดนาน สี่ถึงห้า เดือน ส่วนใหญ่อาการยังทรงตัว ปวดมากก็ต้องฉีดยา และทานยาแก้ปวด แต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีก ต้องทานยาวันละสิบกว่าเม็ด ทำให้กังวลว่าจะมีผลต่อตับและไต จึงเริ่มหาวิธีดูแลตนเอง จนมารู้จักกับงานวิจัยของแอปโก้ พบว่าในตอนเช้าหลังตื่นนอน ไม่ค่อยปวดขา ขาไม่ตึง สามารถเดินลงได้โดยไม่ต้องเอามือเท้าราวบันได อาการดีขึ้นตามลำดับ ไปไหนสะดวกขึ้น อาการปวดหัวเข่าซ้ายและหัวเข่าขวาดีขึ้น และไม่ปวดหลังไม่ปวดเอว ทุกวันนี้ผ่านมาหนึ่งปี สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
จริงๆแล้วสาเหตุของข้อเข่าในที่นี้เนี่ย
ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
ข้อเสื่อมนี่ก็สาเหตุก็เป็นไปตามอายุ
ครับ
พออายุเยอะขึ้น น้ำมันมันก็ฝืดไป
อืม
นอกจากตามอายุแล้วมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น ได้รับอุบัติเหตุ
อ่า
ใช้งานหนักเกินไปอย่างพวกนักกีฬา หรือเอ่อคนที่อยู่ท่าเดียวนานๆ เพราะเราจะสังเกตดูว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยข้อนิ้วจะเสื่อมก่อนนะคะคนที่ยืนทำงานเยอะๆก็ข้อเข่า
ครับ
ชาวนาชาวไร่ก็ส่วนใหญ่จะก้มๆเงยๆอ่าก็ข้อกระดูกสันหลัง
อาจจะเป็นข้อกระดูกสันหลัง ก็ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรม
ค่ะแล้วก็ถ้ามันเสื่อมเยอะๆมันก็มักจะมีการอักเสบตามมาพออักเสบขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มปวด
ครับ ก็คือมันจะมีอาการปวดบวมแดง
ร้อนแดงอันนั้นอักเสบฮะ
ร้อน อ่าจะมีอาการเรียกว่าอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ ก็ถ้าอักเสบอยู่นานๆมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็กระดูกผิวข้อก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะถ้าบางลงเรื่อยๆต่อไปกระดูกมันก็จะขัดกันละ
อืม
อย่างนิ้วมือก็จะงอยากหรืองอแล้วก็ยืดยาก
ครับ
ข้อเข่าก็จะพยุงตัวได้ค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะฮะมันก็จะเจ็บจะปวดเวลาเดิน
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย
อืม
อันนี้จะบางคนนี่จะเกิดการพิการเร็วมากเลย
ครับ
อาจจะปีสองปีก็ต้องไปนั่งรถเข็น
อันนี้เป็นโรค
อ่านี่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ทุกวันนี้ทางการแพทย์ใช้วิธีรักษาข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบทั่วๆไปอย่างไรครับ
ถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะให้ยาต้านการอักเสบ
อืม
ส่วนที่มันเสื่อมเขาก็พยายามที่จะป้องกันการเสื่อมนะฮะ
ไม่ให้มันลุกลามไปอีก
ไม่ให้มันลุกลามไปอีกหรือพยายามเพิ่ม ให้ข้อมันหล่อลื่นขึ้น
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาร์ทิน็อกซ์ ปรึกษาโทร ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก้ เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง เช่น ข้อเข่าเสื่อม ตาเสื่อม เบาหวาน เอส แอล อี และอาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
ปัจจุบันนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังประสบปัญหาข้อเสื่อมที่เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือเกิดจากการใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆจนทำให้เกิดการเสียดสีของข้อกระดูกในร่างกายที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเสื่อมก่อนวัยอันควรและจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงมีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายถึงสามเท่า แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเพื่อให้ผู้ที่เคยใช้งานวิจัยแอปโก้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังจากที่ได้รับงานวิจัยของแอปโก้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและตอบรับเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน เรามาชมภาพบรรยากาศและกิจกรรมในวันนั้นกันค่ะ